สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealthy Rich Channel นะคะ ตอนนี้เล็กอยู่สวน จะพามาชมนะคะว่าที่มาปลูกต้นไม้ไว้ คือได้ผลเยอะแล้วนะคะ มะเขือเทศสวยมาก อันนี้ดอกไม้นะคะ ที่เล็กบอกว่าเวลาทำสวนเรามาปลูกดอกไม้ไว้ด้วย ล่อแมลงนะคะ กุหลาบก็ไม่ตายนะคะ ออกดอกใหม่ สวยสดงดงามให้เรานะคะ สร้างสีสัน และลำดับต่อไปเล็กจะพาไปดูวิธีการปลูกชะอมค่ะ เป็นพันธุ์เกษตรยอดใหญ่กลิ่นไม่แรงนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกกันจ้าค่ะท่านผู้ชมน้ำพร้อม น้ำพร้อมนะคะ ปุ๋ยพร้อมค่ะ การปลูกชะอมแล้วก็นี่มาดูกิ่งพันธุ์ชะอมนะคะ อ่าจะให้ดู อันนี้เป็นพันธุ์ที่เล็กสั่งมานะคะ จากที่เขาปลูกชะอมเงินล้านเนาะ อันนี้คือชะอมสองเดือนนะคะ วิธีการก็คือ นี่ค่ะ ตอนกิ่ง ได้กิ่งใหญ่สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ทางสวนส่งมาให้นะคะ แล้วก็พันธุ์นี้เป็นพันธุ์พันธุ์เกษตรยอดใหญ่นะคะ แล้วกลิ่นไม่แรง ยอดจะอวบใหญ่มากๆเลยเนาะ สั่งมายี่สิบกว่าๆนะคะ ยี่สิบกว่ากิ่งเนี่ยค่ะ คือรากต้องแข็งแรง อันนี้คือพร้อมปลูกได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปปลูกกันว่าทำอย่างไรนะคะ เห็นไหม อันนี้คือปลูกลงหลายหลุมแล้วนะคะ ไปไปดูกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมเราได้ทำการขุดหลุมไว้แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ขุดลึกขนาดนั้นนะคะ วิธีการปลูกต้นไม้ไม่ต้องรองก้นหลุมและไม่ต้องขุดลึกนะคะ เพราะว่ารากจะขึ้นมาหากินปุ๋ยด้านบนนะคะ รากแก้วจะเป็นรากที่ยึดเกาะดินเอาไว้ไม่ให้ล้ม ส่วนรากฝอยเป็นรากที่หากินปุ๋ยและอาหารนะคะ วางเอียงนะคะ วางเอียงเพื่อให้กิ่งของชะอมโดนแดดนะคะ แดดจะช่วยให้แตกกิ่งใหม่ได้เร็วนะคะ นี่ทำแบบนี้ อันนี้เป็นดิน ดินคูสระขูดใหม่นะคะ ท่านผู้ชมไม่ว่าจะปลูกกล้วยเห็นไหม มะม่วงนะคะ เห็นไหมกล้วยเล็กติดแล้ว จากเหี่ยวๆเลยนะคะ ติดแล้วค่ะ ดินคูสระดินขุดใหม่ติดเหมือนกัน อ่ะเอียงลงแบบนี้นะคะ สี่สิบห้าองศาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายได้เลยนะคะ ปุ๋ยคอก เป็นสัตว์กินพืชนะคะ ใส่ลงไปได้เลยเพราะว่าชะอมคือเราเน้นที่ยอดแล้วก็ใบนะคะ นี่ใส่ปุ๋ยลงไปเลย ใส่เยอะได้เลยนะคะ ปลูกเอียงเอียง ปลูกเอียงเอียงนะคะ นี่ ใส่ปุ๋ยนี่ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะรดน้ำ น้ำอย่าให้ขาดนะคะ ท่านผู้ชมน้ำสำคัญมาก นี่ปลูกเอียง ใส่ปุ๋ย ติดแน่นอนค่ะ ห้ามลืมรดน้ำโดยเด็ดขาดนะคะ ในช่วงแรกต้องรดน้ำทุกวัน อย่างน้อยวันละครั้งนะคะ นี่ รดรอบๆให้ดินชุ่มเย็นนะคะ เพราะว่าสังเกตไหมเวลาชะอม อยู่ในขุยมะพร้าว ถุงตอนนะคะ ก็จะมีความชุ่มชื้น คือถ้าแห้งโอกาสที่จะรอดก็ยากนะคะ ฉะนั้นเราต้องรดน้ำให้ชุ่มค่ะ นี่นะ กล้วยก็เช่นกันนะคะ นั่นก็ปลูกใหม่เนาะ อย่าขาดน้ำโดยเด็ดขาดแบบนี้นะคะ ง่ายๆ อ่า เดี๋ยวเล็กจะไปปลูกเพิ่ม กิ่งสวยมากเลยค่ะ ท่านผู้ชม สวยมากๆเลย อ่า เดี๋ยวพาไปดู มะเขือเทศนะคะ พืชที่เล็กปลูกไว้ เนาะ ได้ผลแล้วไปชมก็หน่อกล้วยต้นใหญ่มากนะคะ
นี่ท่านผู้ชม
มันจำเป็นต้องย้ายมาเพราะว่ามันอยู่คันนา ก็ขุดมาและปลูกเลย เคยปลูกแล้วเห็นผลแล้วนะคะ ปลูกแบบนี้ก็คือออกเครือแล้วเรียบร้อย ใช้ระยะเวลาไม่นานด้วยนะ เห็นไหม อันนี้คือเริ่มติดนะคะ รดน้ำไม่ให้ขาดแล้วก็นี่ ทองอุไร ออกดอกร่วงไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ ต้นเตี้ยๆเอง นี่ออกช่อใหม่แล้วด้วย เนี่ยค่ะ รดน้ำใส่ปุ๋ยแล้วก็เล็กก็จะมีนี่ สวย เนี่ยค่ะ ริมรั้วก็จะมีตำลึงนะคะ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ดาวเรืองย้ายใหม่วันนี้ ถ้าย้ายต้นกล้าต้องเป็นตอนเย็นนะคะ อันนี้ก็ย้ายใหม่ อันนี้เป็นมะม่วง อ่ะ <laughs> มะละกอคู่แฝด จำได้ไหม นี่เดี๋ยวพามาดูค่ะ สวยมากๆเลย สวยมากค่ะ ท่านผู้ชมเมื่อวานเล็กใส่ปุ๋ยคอกลงไป ยังมีดำๆอยู่นะคะ นี่มะเขือเทศ เนี่ยค่ะ แดงๆ อันนี้ มันจะมีบางลูกที่แก่นะคะ นี่ เดี๋ยวเล็กบีบลงตรงนี้เลย เนาะ ปลูกใหม่ไปเลยนะคะ นี่ ว่าเรามีเยอะ ปลูกแบบง่ายๆเลย เดี๋ยวพาดูค่ะ ใกล้ๆ สวยมาก ทุกอย่างเขียวสวยค่ะ นี่ มะเขือ ติดลูกแล้วนะคะ ติดลูกแล้ว เนี่ยไง ติดลูกแล้วค่ะ งามมาก แล้วก็มะเขือเทศดกมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมนี่ ไม่ได้ฉีดยาไล่แมลงเลย เพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะคะ เห็นไหม ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย แอล หนึ่ง นะคะ ปุ๋ยเม็ดเราก็จะใส่ แอล หนึ่ง แอล สอง โรยลงไปแล้วก็ลืมไม่ได้เลยคือใส่ปุ๋ยคอกลงไปด้วย อินทรีย์วัตถุนะคะ เนี่ยมันก็จะสวย เขียวสวยมากๆเลยค่ะ นี่นี่ ตรงนี้ มะเขือ เล็กปลูกเป็นคู่นะคะ สองต้น นี่ค่ะ มะเขือเทศสวยมากๆเลย เห็นไหม อันนี้มะเขือเทศสำหรับใส่ส้มตำอร่อยนะคะ นี่ งามมากๆ เห็นไหม ทางโน้นก็เหมือนกันค่ะ โอ้มะเขือเทศ มะเขือถุงขาวๆเป็นปุ๋ยคอกค่ะ เราปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ปลอดสารไม่ฉีดยาไล่ค่ะ ไม่ฉีดยาไล่แมลง นี่งามมาก เดี๋ยวพาดูมะเขือ สวยมาก นี่ เห็นไหม เริ่มติดแล้วค่ะ แล้วก็ออกดอกเยอะเลยนะคะ นี่ สุดท้าย สุดท้ายพาไปดูดอกไม้ ภูมิใจมากเลยค่ะ แป๊บเดียว ดกมากๆเลยนะคะ มะเขือต้นนี้เหมือนกัน ได้กินค่ะ อยู่ได้ปีสองปี ถ้าใครดูแลดีๆ อยู่ได้สามปีเลย โอเค เดี๋ยวเล็กพามาดู ทานตะวันค่ะ ทานตะวันจริงๆอ่ะ เล็กเคยปลูกคือสูงมาก สูงแบบ สองร้อยเซนก็เคยมาแล้วนะคะ ปลูกสูงมากจริงๆ แต่อันนี้คือขาดน้ำแต่ไม่ขาดปุ๋ยนะคะ ก็เลยสวยได้ประมาณนี้ ปุ๋ยไม่ขาดนะคะ เมื่อวานก็ปุ๋ยคอกมาใส่ นี่ แต่ขาดน้ำด้วยความที่ว่าเราต้องมารดน้ำไม่ได้ลืมนะคะ คือบางทีเราก็ไม่ว่างเนาะเริ่มที่จะบานแล้วค่ะ ทานตะวันเล็กนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเล็กไปปลูกชะอมต่อก่อนนะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมไปปลูกผักปลูกดอกไม้ นี่แหละคือความสุข นี่แหละเรียกว่าความสุขนะคะ ทานตะวันคือจะบานทุกต้นเลย สุดยอดมากๆเลยค่ะ โอเค แค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ